โต้งโต้งถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยเขาเกิดไม่สะดวกที่จะเอารถเข้ามาเนี่ยต้องไปหาเขาที่บ้านได้ไหม
ได้ครับ
อ่าเห็นไหมทางเราบริการออกไปข้างนอกได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นรถเขาเข้ามานะก็เลยอยากรู้ว่ารถคันนี้เอามาเช็คอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปโรงซ่อมกันค่ะ จริงๆเราก็อยู่โรงซ่อมแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปเดินไปดูรถตรงนู้นกันค่ะว่าเขาเอารถมาเช็คอะไรค่ะไปค่ะ คือมีอารมณ์ขันกับตัวเองมาก อันนี้ลูกค้าเป็นรถ เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะนี่ เขาขึ้นป้ายแล้วค้างซ่อมรออะไรเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าลูกค้าอยู่ชัยนาทค่ะสวัสดีค่ะโต้งสวัสดีจ้าอันนี้ลูกค้าเอารถมาทำอะไรเหรอโต้ง
อ่าสวัสดีครับ เขาแจ้งว่ามีไฟโชว์ครับรถอาการสะดุดรถเขา น้ำมันเหลือน้อยแล้วเขา
อ่า
มีน้ำมันที่เก็บไว้เองเอาเติมเข้าใส่ถังน้ำมัน
อ๋อเสร็จแล้วทีนี้ไฟโชว์เลย
แล้ว ครับผม
อย่างนี้มันมาจากอะไรอะมาจากน้ำมันเขาไม่สะอาดไหมหรือว่ามาจากอะไร
แล้ว ครับ ครับน้ำมันไม่สะอาดก็มีส่วนครับ
อ่าน้ำมันไม่สะอาดมีส่วนคือจริงๆเราไม่รู้หรอกคือว่ามันเป็นอะไรพอไฟโชว์ปุ๊บเราก็ต้องตรวจเช็คถูกต้องไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วเราได้ได้ตรวจตรวจแล้วตรวจแล้ว
ครับใช้คอมจับตรวจเช็คแล้ว
อ่าใช้คอมจับอ่า
คอมฟ้องรหัสว่า
อ่าฮะ
น้ำมันโซล่าตันครับ
อ๋อคอมฟองใช้อะไรนะใช้อะไรตรวจเช็คนะ
ใช้คอมครับ
ใช้คอมตรวจเช็คแล้วก็บอกว่ากรองโซล่าตันเนื่องจากน้ำมันไม่สะอาด
ครับ ครับ ครับ
เออ เทคโนโลยีมากอ่ะแล้วไงต่อเสร็จแล้วทีนี้
แล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการตรวจเช็คถอดกล่องโซล่า
อ่ะถอดกรองโซล่า
ออกมาดู
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามี คราบสกปรกจริงๆครับ
อ่ามีคราบสกปรกจริงๆอืมแล้วเราต้องทำยังไงต่อตรงเราเราต้องยังไง
ครับ อ่ะอันนี้ก็แจ้งลูกค้าต้อง
อ่ะ
ยกถังล้างครับ
ยกถังล้าง
ใช่ครับเพราะว่าน้ำมันในถังที่เขาเติมมามันมี
หมายถึงไง อ่ะฮะ
เศษปนเปื้อนสกปรกอยู่ในถังมันต้องต้องล้างให้สะอาด
อ่ะฮะ อ่ะ อ๋อใช้เวลาทำนานไหม
ครับ ก็ประมาณ เกือบเกือบชั่วโมงเหมือนกัน
เกือบเกือบชั่วโมง
ครับก็เราก็ มีถาดรองแล้วก็ถ่ายน้ำมันออกจากถังให้หมดแล้วก็ต้องยกถังออกมา
อ่ะฮะ อ่า
เขย่าล้างทำความสะอาดในถังให้สะอาด
ไม่ใช่ง่ายๆนะแต่เราเราเราทำได้ใช่ไหม
อืม ได้ครับ
สิงห์บุรีสู่เซลล์ทำได้ค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจเลยถ้าเกิดว่าลูกค้าไปเติมน้ำมันที่ไม่สะอาดมานะคะทางเราเนี่ยสามารถที่จะดูแล รถของท่านได้นะคะแล้วก็ให้กลับไปใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราต้องลองตรวจเช็คดูก่อนเนาะว่าว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าของอย่างนี้มันบอกไม่ได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ที่อยู่ที่การใช้งานแล้วก็อยู่ที่การบำรุงรักษาของคนขับ
ได้ครับ ใช่ครับ
นะคะด้วยตรงนี้นะคะเพียงแค่เราเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ถ้ามีปัญหาหรือว่า รถเสียมาเราก็ซ่อมให้ถูกต้องไหมค่ะก็เดี๋ยวตรงนี้พอเสร็จแล้วพอเขาถ่ายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมันมีการตรวจเช็คอย่างอื่นอีกไหม
ใช่ครับ ครับ ก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยอะไหล่ที่เราเปลี่ยนไปครับ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนปั๊มแยกด้วย เพราะว่า
อ๋อ เปลี่ยนปั๊มแยกด้วย
เศษ เศษผงได้เข้าไปอุดตันในปั๊มแยกของน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้เกิดการอุดตันและมีการสะดุดอย่างที่ลูกค้าแจ้งครับ
ในปั๊มแยก อ่าฮะอ่าฮะ อืมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเติมน้ำมันที่ไม่สะอาดไปสิ่งที่ต้องทำคือหนึ่งล้างถังถ้ามันฟ้องว่ามันมันเกิดจากกรองโซล่าตันอย่างเมื่อกี้ที่ที่โต้งบอกนะคะแล้วก็เปลี่ยนตัวปั๊มแยกตรงนี้นะคะแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะถ้าเรามาละเร็วใช่ไหมถ้าลูกค้ามาเร็วแล้วก็แจ้งเร็วนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้นานนี่มันจะเป็นผลเสียตรงไหนอีกไหมโต้ง
ใช่ครับ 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 ก็รถใช้งานไปรถอาจจะสะดุดหรือดับ
อืม
ได้ในในการใช้งานครับ
อืมก็คืออันนี้คือไฟโชว์ปุ๊บเขาก็รีบเข้ามาหาเราเลยอ๋อ
ครับ ใช่ครับ
โอเคโอเคงั้นพี่ปอไม่รบกวนเวลาการทำงานของโต้งแล้วล่ะก็คือต้องขอบคุณโต้งมากเลยเพราะว่าอันนี้เป็นความรู้ใหม่ของปอแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ของท่านผู้ชมเลยนะว่าถ้าสมมุติว่าไฟโชว์เนี่ยไออาการไฟโชว์เนี่ยมันมันเกิดจากได้หลายสาเหตุแต่ถ้ามาเช็คแล้วว่ามันเกี่ยวจากกองโซล่าปุ๊บต้องเกี่ยวกับน้ำมันทันทีเลยแล้วก็ต้องสันนิษฐานไว้เลยว่ามันต้องไม่สะอาด
ฮะ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับต้องเกี่ยวกับระบบน้ำมัน ใช่ครับ
หรือว่ามีสิ่งเจือปนอยู่ในนั้นถูกต้องไหมคะเอออย่างนี้เนาะจ้ะงั้นก็ยังไงเดี๋ยวให้โต้งทำงานต่อนะจ้ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ บ๊ายบายครับ
จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะโต้งจ้า
ครับ